HSK 3 part การฟังในส่วนที่ 2 มีเทคนิคการทำยังไง เดี๋ยววันนี้ครูพี่ฑามมาสอนให้ฟังครับ大家好สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่ฑาม Chinesejibjib ครับ และวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเทคนิคการทำข้อสอบ HSK 3 ในส่วนของ 第二部分หรือว่าส่วนที่ 2 นั่นเองครับ ต่างกับส่วนแรกยังไงนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะมีรูปภาพมาให้นะครับ เราสามารถเดาได้ง่ายกว่า แต่ส่วนนี้นะครับจะมีแค่ข้อความมาโดดๆ ข้อความเดียวนะครับ แล้วให้เราอ่าน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราตีความว่ามันถูกนะครับ หรือว่าผิดกันแน่ สิ่งที่เราต้องทำนะครับทุกคนก่อนที่เสียงเทปจะขึ้น เราเนี่ยต้องอ่านตัวคำถามหรือข้อความที่เขาให้มาเนี่ยจบก่อนที่เสียงจะขึ้นในทุกๆข้อนะครับ ก่อนที่เสียงเทปจะขึ้น เราต้องอ่านจบให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับวันนี้ครูพี่ฑามเนี่ยคัดมาทั้งหมด 5 ข้อเน้นๆนะครับ ใครยังไม่มีไฟล์ชีตนะครับสามารถดาวน์โหลดก่อนได้เลยข้างใต้ลิงก์ description ใครที่ดูใน YouTube นะครับ ส่วนใครที่ดูใน Facebook เนี่ยสามารถโหลดในโพสต์ได้เลยนะครับ มีลิงก์ทิ้งไว้ให้เหมือนกัน โอเค และก่อนอื่นใดนะครับ การที่เราจะทำข้อสอบ HSK 3 ได้เนี่ย เราจะต้องมีพื้นฐานคำศัพท์ และครูพี่ฑามเนี่ยได้ทิ้งอีกลิงก์หนึ่งไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับเป็นไฟล์คำศัพท์ HSK ระดับ 1 2 3 นะครับ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยโหลดแล้วก็มาท่องกันก่อน ก่อนที่จะมาทำข้อสอบ ถ้าเราแม่นศัพท์เนี่ยแน่นอนว่าเราจะทำข้อสอบได้เกือบทุก part แน่นอนนะครับ โอเคทีนี้นะครับเรามาดูกันก่อนเลยว่า เวลาเราเจอแบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ตอนแรกนะครับเทปเนี่ยจะมีการพูดตัวอย่างมาให้ ระหว่างที่เขาพูดตัวอย่างอันนี้นะทุกคน สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเรานะครับอย่าไปสนใจมัน ให้เรารีบไปอ่านข้อ 11 12 13 14 15 เลยว่า เขาให้ข้อความแล้วมันแปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 11 นะครับ เขาบอกว่า弟弟正在看电视弟弟นะครับ弟弟นี่คือใครครับ น้องชายครับ弟弟正在นะครับ正在แปลว่ากำลังคำว่า正在นะครับจะวางไว้หน้า verb หรือว่ากริยานั่นเองนะครับบวก verb หรือว่ากริยา หมายถึงว่ากำลังทำอะไรอยู่弟弟正在看电视看电视แปลว่าดูทีวีนั่นเองนะครับ看电视弟弟正在看电视น้องชายกำลังดูทีวีใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาแปลข้ออื่นกันก่อนนะครับ ข้อที่ 12 ครับ第12เขาบอกว่า这个题很难这个题很难หมายถึงว่า 题หมายถึงอะไรครับ หมายถึงคำถาม หรือว่าส่วนใหญ่จะแปลว่าคำถามนะครับคำถามข้อนี้เนี่ยคำถามข้อนี้หรือคำถามนี้เนี่ย很难ยากมาก ยากมากจริงหรือเปล่าจำไว้นะครับ ระหว่างที่เราแปลโจทย์ไปเนี่ยต้องจำด้วยนะทุกคน ถ้าเราลืมนะครับ พอเราไปฟังเทปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเสียเวลานั่นเอง ฉะนั้นเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องการแปลล่วงหน้าก่อนที่เทปจะพูดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกคนอย่าลืมทำนะครับ เทคนิคนี้จดไว้เลยก็คือ แปล ให้เสร็จนะครับ แปลให้เสร็จก่อนที่เทปพูด ก่อน เทป พูดนะครับ นี่คือเทคนิคในการทำข้อสอบ HSK 3 นะครับ part การฟังในส่วน第二部分ส่วนที่ 2 นั่นเองนะครับ แปลให้เสร็จก่อนเทปพูดครับ ข้อ 2 นะครับ ข้อ 10 ข้อ 12 นะครับ เมื่อกี้เราแปลกันไปแล้ว ถัดมาครับ ข้อ 13第13เขาบอกว่า宾馆旁边有个公园宾馆นะครับ宾馆คือโรงแรมทุกคน 宾馆โรงแรมเนี่ยด้านข้างนะครับ旁边คือด้านข้าง มี公园นะครับ公园คืออะไรเอ่ย公园คือสวนสาธารณะทุกคน公园นะครับ公园คือสวนสาธารณะนั่นเอง ส่วน旁边แปลว่า ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างของโรงแรมเนี่ยมีสวนสาธารณะ ใช่หรือเปล่านะครับ旁边นะครับ ใช่หรือเปล่า ฉะนั้นให้เราจำไว้นะครับว่า 13 แปลว่าอะไร ทีนี้ข้อ 14 ครับ第14เขาบอกว่า他不喜欢小狗他不喜欢小狗เขาเนี่ยนะครับ不喜欢ไม่ชอบ小狗หมาน้อยทุกคนนะครับ แปลว่าสุนัขที่ตัวเล็กๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ小狗ก็คือสุนัขตัวเล็กๆ小狗หรือว่าหมาน้อยก็ได้不喜欢喜欢แปลว่าชอบพอเรามีคำว่า不เข้ามาข้างหน้า หมายถึงไม่นะครับ不喜欢ไม่ชอบทุกคน小狗หมาน้อย ไม่ชอบหมาหรือเปล่านะครับ เขาไม่ชอบหมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปฟังอีกที ถัดมาครับข้อสุดท้ายของเรา อันนี้แปลก่อนนะ ทุกคนแปลกันก่อนก่อนที่จะไปฟังของจริง ข้อที่ 15第15เขาบอกว่า他这个周末去看电影他这个周末หมายถึงว่า สุดสัปดาห์นี้นะครับ周末หมายถึงว่าสุดสัปดาห์ทุกคน周末สุดสัปดาห์นี้เขานะครับไป看电影ดู电影คือภาพยนตร์หรือว่าหนังนั่นเอง สุดสัปดาห์นี้เนี่ยเขาไปดูหนังหรือไปดูภาพยนตร์จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องไปฟังกัน โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยทุกคน เริ่มต้นจากข้อที่ 11 กันก่อนเลยว่า น้องชายเนี่ยเขากำลังดูทีวีอยู่จริงหรือเปล่า ไปฟังกันเลยครับ
11。
把电视声音关小点儿。你弟弟明天考试，正在复习呢，别影响他。
弟弟正在看电视。
เมื่อกี้เราเนี่ยได้ยินข้อที่ 11 เขาพูดไปแล้วนะครับทุกคนถูกหรือผิดเอ่ยนะครับใครตอบถูกนะบอกครูพี่ฑามด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเทปเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรกันบ้างเดี๋ยวครูพี่ฑามอ่านให้ฟังนะครับทุกคนข้อ 11 เมื่อกี้เขาบอกว่าป่าเตี้ยนชื่อเซิงยินกวนเสียวเตี่ยหมายถึงว่าอะไรเอ่ยนะครับป่านะครับ หมายถึงว่านำหรือว่าเอาแต่บางทีเราอาจจะไม่ต้องแปลมันก็ได้นะครับนำเอาปาเนี่ยจะต้องตามด้วย กรรมเสมอนะครับซึ่งกรรมคือคำว่าเตี้ยนชื่อเซิงยินนะครับเตี้ยนชื่อเซิงยินหมายถึงว่าเสียงของทีวีนะครับเตี้ยนชื่อคือทีวีส่วนเซิงยิน หมายถึงเสียงนั่นเองทุกคนเซิง ยิน 把电视声音关小点儿关小点儿หมายถึงว่าให้เสียงมันเล็กๆลงหน่อยเหรอ คืออะไรกันแน่มันหมายถึงว่าให้เบาเสียงทีวีหน่อยนั่นเองนะครับกวนเสียวเตี่ยหมายถึงว่าเบาเสียงทีวีลงหน่อยนะครับเบาเสียงทีวีลงหน่อย你弟弟明天考试你弟弟明天考试นะครับ หมายถึงว่า น้องชายของคุณเนี่ย明天พรุ่งนี้นะครับ考试สอบ พรุ่งนี้น้องชายของคุณเนี่ยมีสอบนะทุกคน ให้เบาทีวีลงหน่อยนะครับ明天ส่วน考试แปลว่าสอบครับ ข่าวเสียง3ชื่อเสียง4นะครับสอบ正在复习呢正在复习呢กำลังทำอะไรอยู่ทุกคน正在เมื่อกี้เราแปลกันไปแล้วนะครับ正在แปลว่ากำลังฟูสี ทบทวนอยู่นะครับฟูสี กำลังทบทวนอยู่นะ别影响他别影响他เปียแปลว่า ห้ามหรือว่าอย่าก็ได้ครับ เปีย อย่า หญิงเสียง หญิงเสียงนะครับหมายถึงว่า รบกวนตรงนี้แปลว่ารบกวนปกติหญิงเสียงเนี่ยแปลว่ามีอิทธิพลส่งผลกระทบหรือว่ารบกวนก็ได้นะครับหญิงเสียง รบกวนทุกคนอย่าไปรบกวนเขาอ่ะโอเคนะครับแล้วทีนี้คำถามเขาถามว่า ประโยคที่เขาให้มาเมื่อกี้ที่เราอ่านกันไปข้อ11เขาพูดว่าตี้ติเจิงใจคันเตียนชื่อน้องชายกำลังดูทีวีอยู่ ถูกหรือผิดทุกคน เมื่อกี้ที่เราแปลกันมาเนี่ยคือมีคนพูดว่าให้แบบว่าลดเสียงทีวีลงหน่อย เพราะว่าน้องชายคุณเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ พรุ่งนี้มีสอบกำลังทบทวนอยู่นะครับกำลังทบทวนอยู่ keyword คือคำว่า正在复习ไม่ใช่正在电视นะไม่正在 keyword เนี่ยคือคำว่า正在复习นะครับหมายถึงว่ากำลังทบทวนอยู่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า正在看电视นะ น้องชายกำลังดูทีวีอยู่ มันผิดนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าน้องชายเนี่ย ทบทวนอยู่ไม่ได้ดูหนังอยู่ไม่ได้ดูทีวีอยู่นั่นเองนะครับ โอเค ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราเลยตอบว่า ผิดนั่นเองนะครับทุกคน ข้อ 11 ผิดนะ ถัดมาครับข้อที่ 12 ก็บอกว่า这个题很难คำถามนะครับ ข้อนี้เนี่ยมันยากมากนะคำถามข้อนี้ยากมากใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังข้อ 12 กันครับ
12。
你看看这个题，开始大家以为很容易，没想到到下课也没做出来。
这个题很难。
โอเค เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วนะ ทุกคนได้ยินว่ายังไงกันบ้างมันถูกหรือว่าผิดครับ เดี๋ยวครูพี่ฑามนะครับมาเฉลยให้ฟัง เมื่อกี้เขาพูดว่า你看看这个题คุณเนี่ยนะครับ看看这个题ลองดูข้อนี้สินะครับ คุณลองดูข้อนี้สิ看看นะครับ看看หมายถึงลองดูนะครับ ให้ลองดูข้อนี้สิ开始大家以为很容易开始หมายถึงว่า เริ่มต้นหรือว่าตอนแรกก็ได้นะครับ开始ตอนแรกเนี่ยทุกคนนะครับ以为以为แปลว่าคิดนะครับ คิดว่า แต่เป็นการคิดในสิ่งที่ผิดนั่นเอง หมายถึงว่าเราคิดว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ในความจริงเนี่ยมันคืออีกแบบหนึ่งเลยนั่นเองนะครับทุกคน以为คือการคิดแต่ว่าเป็นการคิดที่ผิดนะครับ ตอนเริ่มแรกเนี่ยทุกคนคิดว่า很容易ง่ายมากนะครับ没想到คิดไม่ถึงเลยว่านะครับ到下课也没做出到下课也没做出来นะครับ到下课หมายถึงว่า พอถึงตอนที่เป็นไง ตอนที่เลิกเรียนนะครับทุกคน下课แปลว่าเลิกเรียน พอถึงตอนที่เลิกเรียนเนี่ยเป็นไงครับ也没做出来ก็ทำออกมาไม่ได้ ก็คือหมายถึงว่า ทุกคนนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าข้อนี้เนี่ยคำถามข้อนี้มันง่ายมากนะครับ แต่ว่าคิดไม่ถึงเลยว่าตอนเลิกเรียนเนี่ยไม่มีใครที่ทำได้เลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาถามข้อ 12 นะที่เขาให้ประโยคเรามาอ่านก่อนเนี่ยเขาพูดว่า这个题很难คำถามข้อนี้ยากมาก ยากจริงไหมทุกคนนะครับ ไม่มีใครทำได้เลย ยากจริงไหม ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ถูกต้องนั่นเอง โอเค แล้วเดี๋ยวถัดไปนะครับ ส่วนข้อที่ 13 นะครับ เขาพูดว่า宾馆旁边有个公园นะครับ宾馆旁边有个公园หมายถึงว่าข้างๆโรงแรมของเราเนี่ยนะครับ ข้างๆโรงแรมมีสวนสาธารณะจริงหรือเปล่า ไปฟังกันครับ
13。
这个宾馆的南边有一个公园。奇怪的是，这张地图上把公园画在宾馆的北边了。
宾馆旁边有个公园。
และเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ยินข้อที่ 13 ไปแล้วถูกหรือผิดครับสวนสาธารณะเนี่ยได้อยู่ข้างๆโรงแรมจริงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะครับเมื่อกี้เขาพูดว่าเจอกับ宾馆的南边เจอหนานเปียนนะทุกคนวงก่อนนะครับวงเตอะก่อนแล้วแปลข้างหลังเตอะนะครับหมายถึงว่าทิศไหนครับหนานเปียนทิศใต้ทุกคนทิศใต้นะครับทิศใต้ของโรงแรมนี้นะครับปินกวนคือโรงแรมทิศใต้ของโรงแรมนี้มีอะไรครับปินกวนมีอีก公园นะครับอีก公园หมายถึงว่าสวนสาธารณะหนึ่งแห่งทิศใต้นะครับทิศใต้奇怪的是奇怪แปลว่าแปลกนะครับ奇怪แปลกนั่นเองใครแปลกแล้วก็บอกว่า你很奇怪นะครับ你很奇怪คุณนี่แปลกจริงๆเลยนะครับ奇怪แปลว่าแปลกนะครับ奇怪的是สิ่งที่แปลกก็คือนะครับข้างหลังเต๋อตรงนี้เนี่ยเขาซ่อนคำว่าต้งสีหรือว่าชื่อชิงเอาไว้นะครับหมายถึงเรื่องที่แปลกสิ่งที่แปลกทุกคนนะครับ东西หรือว่าชื่อก็ได้นะครับชื่อสิ่งเรื่องนะทุกคนเรื่องหรือว่าสิ่งที่แปลกแบบนี้ก็ได้ครับ东西事情นะครับโอเคหมายถึงว่าสิ่งที่แปลกหรือเรื่องที่แปลกเนี่ยก็คืออะไรเอ่ยนะครับสิ่งที่แปลกหรือเรื่องที่แปลกก็คือว่านะครับ这张地图上把公园画在宾馆的北边了นะครับคืออะไรเอ่ยหมายถึงว่า这张地图ทุกคนแผนที่อันนี้นะครับแผนที่อันนี้เนี่ย地图นะครับจ้างเป็นลักษณะนามของแผนที่นะครับหมายถึงแผ่นฉบับก็ได้นะครับแผนที่อันนี้แผนที่ฉบับนี้เนี่ย ข้างในแผนที่นะครับหรือบนแผนที่เนี่ยเขาได้ป่าแปลว่านำนะครับ ได้นำเอา กงเหวียนกงเหวียนหมายถึงสวนสาธารณะได้เอาสวนสาธารณะนะครับ วาด นะวาดไว้ที่ใจปิ้นกวนเตอะ เป่ยเปี้ยนเหรอเจอเตอะเราแปลข้างหลังก่อนเราแปลเป่ยเปียนก่อนทุกคนเป่ยเปียนหมายถึงทิศเหนือนะครับได้วาดไว้ที่ทิศเหนือของโรงแรมนั่นเองเป่ยเปียน นะครับ วาดไว้บนทิศเหนือ ของโรงแรมนะครับทิศเหนือของโรงแรมแปลเต๋อว่าที่หรือของนะครับ แล้วแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับแปลเป่ยเปียนก่อนนะครับแล้วเรามาแปลเตอะ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปแปลปิ้นกวดนะครับหมายถึงว่าทิศเหนือของโรงแรมนั่นเองสรุปนะครับ สวนสาธารณะอยู่ข้างๆโรงแรมหรือเปล่านะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือข้างๆหรือเปล่าทุกคนลองคิดตามนะครับอันนี้คือโรงแรม ถ้าสมมติสวนสาธารณะอยู่ตรงนี้เราก็เรียกข้างๆอยู่ตรงนี้นะด้านขวามืออยู่ทิศตะวันออกก็เป็นผังเปลี่ยนเป็นด้านข้างอยู่ด้านซ้ายทิศตะวันตกด้านข้างเหมือนกัน อยู่ข้างใต้สุดทิศใต้ด้านข้างเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าสมมติมันอยู่รอบๆโรงแรมเนี่ยเราล้วนเรียกมันว่าผังเปียนนะครับเรียกมันว่าผังเปียนฉะนั้นข้อนี้นะครับตี้ฉือซานเราเลยต้องตอบว่าถูกต้องนะครับทุกคนถูกต้องนั่นเองถูกต้องนะครับ โอเคถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถัดมานะครับข้อที่14ครับเขาบอกว่าทาปู้สีฮวานเสียวโก นะครับเขาเนี่ยไม่ชอบหมาน้อยไม่ชอบสุนัขตัวเล็กๆนะครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ
14。
我有一条小狗，和它在一起的时间越久，我越觉得它聪明可爱。
他不喜欢小狗。
โอเค เมื่อกี้ทุกคนได้ฟังข้อที่14ไปแล้วนะครับ เขาบอกทาผู้สีฮวนเสียวโกเขาเนี่ยไม่ชอบหมาน้อย ไม่ชอบจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า14เขาพูดว่าอะไร เมื่อกี้เขาพูดว่า我有一条小狗ฉันนะครับมี หมาน้อย1ตัวเถียวแปลว่าตัวนะครับ มีหมาน้อย1ตัวนั่นเองเป็นลักษณะนามของเสี่ยวโก和他在一起的时间越久เจอเต๋อเมื่อไหร่แปลข้างหลังเต๋อก่อนนะครับแปลสือเจียนก่อนสือเจียนแปลว่าเวลานะครับเวลาที่เป็นไงครับ和他在一起在一起นะครับหมายถึงว่าอยู่ด้วยกัน เวลาที่อยู่ด้วยกันกับมันเนี่ยนะครับ越越เนี่ยแปลว่ายิ่งนะฮะ มักจะบวก adjective หรือ verb ครับคุณศัพท์หรือกริยาก็ได้นะครับหมายถึงยิ่งจุดๆๆยิ่งนะครับเย่จิ๋วยิ่งนานนะครับจิ๋วแปลว่านาน ยิ่งนานแล้วเป็นไงเอ่ย我越觉得他聪明可爱ฉันเนี่ยก็ ยิ่งนะครับ越แปลว่ายิ่งอีกทีหนึ่ง ยิ่ง觉得คิดว่า ถ้ามัน聪明ฉลาดนะครับ ยิ่งคิดว่ามันฉลาดและ可爱น่ารักนะครับ น่ารักน่าชังนั่นเอง นะครับสรุปนะเขาบอกว่าเนี่ยฉันมีหมาน้อยตัวหนึ่ง เวลาที่อยู่กับมันเนี่ยยิ่งนานขึ้น ฉันเนี่ยก็ยิ่งคิดว่ามันเนี่ย ทั้งฉลาดและ น่ารักนั่นเองนะครับสรุปเนี่ย ชอบไม่ชอบทุกคนชอบหรือไม่ชอบครับแบบนี้จะต้อง ชอบนะครับเขาชอบทีนี้เนี่ยแต่ตรงนี้เขาพูดว่าผู้สีควันไม่ชอบแสดงว่าข้อนี้เนี่ยผิดไปเต็มๆเลยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อสุดท้ายของเรานะครับข้อที่15เขาบอกว่าถ้า这个周末去看电影สุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเขาไปทำอะไรครับไปขั้นเตียนหญิงไปดูหนังดูหนังจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันครับ
15。
这个周末有个重要的会议，所以不能和你一起去看那个电影了。对不起，下周怎么样？
他这个周末去看电影。
โอเคแล้วเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ฟังข้อที่15ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้จบกันไปแล้วสรุปเขาไปดูหนังวันสุดสัปดาห์จริงหรือเปล่านะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เขาไปดูหนังจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาอ่านกันเขาบอกว่า这个周末有个重要的会议นะครับหมายถึงว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับโจโมแปลว่าสุดสัปดาห์ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยมี重要的会议มีประชุมที่สำคัญนะครับ โอ้สรุปมีประชุมที่สำคัญนะครับ จงเย่า เวลาเราเจอเต๋อเมื่อไหร่แปลข้างหลังก่อนแปลหุยอี้ก่อนทุกคนนะครับหุยอี้หมายถึงประชุม จงเย่าแปลว่าสำคัญ นะครับ มีประชุมที่สำคัญ所以不能和你一起去看那个电影了นะครับดังนั้น所以แปลว่าดังนั้นนะครับ ดังนั้นเป็นไงทุกคนนะครับ所以ดังนั้น不能ไม่สามารถ和你一起去看那个电影了ไปดูนะครับ หนัง เรื่องนั้น กับคุณด้วยกันได้แหละ ก็ไปดูหนังเรื่องนั้นกับคุณไม่ได้แล้วนะครับ对不起ขอโทษนะครับ下周怎么样下周怎么样 keyword อยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะครับ下周下周หมายถึงว่าอะไรเอ่ย สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยไปดูไม่ได้ แต่ว่าของเราเขาบอกว่า他这个周末去看电影สัปดาห์นี้เนี่ยเขาไปดูหนังในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ไปดูหนังในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้จริงหรือเปล่าทุกคน ผิดนะเขาไปไม่ได้ เพราะว่าเขามีประชุมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เรียนข้อสอบ HSK 3 นะครับ ที่เป็นเทคนิคในการทำข้อสอบ HSK 3 โอเค แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เรียนเทคนิคในการทำข้อสอบ HSK 3 ในส่วน part การฟัง ส่วน 第二部分ส่วนที่ 2 นั่นเองนะครับ ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับครูพี่ฑามด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook IG นะครับ แล้วก็YouTube อย่าลืมกดมาให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพี่ฑามมาทำคลิปติวข้อสอบ HSK ดีๆ ฟรีๆ แบบนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ และถ้าใครนะครับมีคำถามอะไร สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นข้อสอบ HSK 3 ในส่วน part ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ 再见。